สบายดีตอนกำลังสิค่ำตอนนี้ก็สี่โมงปลายสี่โมงครึ่ง ลุยนาคือเก่าว่าจะให้มันแล้วมื้อนี้บ่แล้วอีกโอ้ยนาแปดไร่ แล้วก็ได้คาดได้สองไร่ หนึ่งสอง ไถไว้แล้วหนึ่งสองสามหกไร่ ยังอีกสองไร่ น้ำยังบ่พออยู่ยังบ่ทั่วถึงอยู่น้ำมาก็ได้หกไร่ไถแล้วแล้วหกไร่บัดนี้เหลือแต่คาด ยังอีกสองไร่น้ำมาก็เข้ายังไถบ่ได้ เป็นหมื่นพุ่นละอีกสองไร่มื้อนี้ก็จะได้แต่หกไร่ บ่ได้เป็นหมื่นพุ่นละซ้ำเช้า บ่แล้วอีกมื้อนี้โอ้ ซ่าน้ำน้ำเพราะว่าน้ำเอามาแต่ทางนากระเจ้ากดกองมาแต่ เอาลงพุ่นละใส่สายยางกองลงมาแล้วก็เฮ็ดร่องน้ำมานี่ เพราะว่านาตัวเองมันบ่มีร่องน้ำ ลงสิบาท ลุย โอ้ โอ้ยสิ ลุยก่อนบาด ให้มันแล้วหกไร่นี่ อีกสองไร่เป็นบืนเช้า เพราะน้ำยังบ่พอ อ้าวลุยบาด